กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับมีพระเครื่องมาแบ่งปันครับพี่หลากหลายรายการนะครับผมวันนี้ก็อ่าเป็นช่วงเย็นๆเนาะพี่เนาะเป็นสายพระสมเด็จแล้วกันนะครับเป็นสายเบญจภาคีนะครับพระเนื้อผงต่างๆแล้วกันนะครับนะวันนี้มาแบ่งปันกันครับพี่นะครับสนใจรายการใดนะติดต่อสอบถามครับพี่เบอร์โทรไลน์ดีนะครับศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดครับ เน้นย้ำอีกทีครับพี่ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกรายการครับพี่ นะวันนี้เป็นรายการพระสมเด็จเนาะพี่เนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับพี่รายการที่หนึ่งครับ อ่านะครับผมรายการที่หนึ่งครับพี่ รายการที่หนึ่งครับเป็นพระนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกครับพี่องค์นี้ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกเนื้อแกร่งหนึบ นะครับนะเนื้อแกร่งหนึบแตกลายงานะครับ นะครับ เนื้อมีความแกร่งหนึบๆนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกเนื้อหาสวยๆครับพี่ นะครับนะองค์นี้ครับพี่เนื้อหาสวยกิ๊บครับ ห้าร้อยบาทนะครับนะรายการละห้าร้อยบาทนะครับหมายเลขหนึ่งครับพี่พิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับนะ ต่อไปหมายเลขสอง หมายเลขสองเป็นพิมพ์ใหญ่หลังสังขยานะครับเป็นพิมพ์ใหญ่หลังสังขยานะด้านหลังเขาจะเป็นลักษณะนี้ นะครับเป็นเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะพี่นะที่นิยมกันนะครับพี่นะสมัยนะครับโบราณโบราณนะครับพี่นะนี่ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับหลังสังขยานะครับพี่นะที่เขาเรียกกันนะครับเนื้อหาสวยครับพี่ตรงนี้ นะครับนี่น้องกลับมาแล้วนะพี่นะนี่ไป นะครับนี่ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะพี่เนาะกลับมาแล้วเดี๋ยวจะส่งของให้นะครับพี่นะท่านใดที่โอนเงินให้แล้วนะครับพี่ นี่น้องส่งให้เลยนะครับนี่หมายเลขสองครับพี่เนื้อหาสวย นะครับเข้มๆครับพี่เนื้อเข้มๆเนื้อหนึบๆนะพี่นะหลังสังขยาครับ พระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังหลังสังขยาหมายเลขสองครับห้าร้อยบาท หมายเลขสาม นี่ นะครับ หมายเลขสามครับหมายเลขสามเป็นพิมพ์ใหญ่ อกกระบอกนะครับนี่ นะครับเนื้อหานึบแก่งครับพี่นี่พิมพ์ทรงนี้นะพี่นะพิมพ์ทรงใหญ่อกกระบอก นะครับเนื้อมีแตกลายงานะครับนี่โอ้โห มีคราบไข่คราบ แป้งบล็อกต่างๆครับนี่ สวยคมนะครับ แตกสวยๆเนื้อเน่าๆสวยๆเลยนะครับนี่ หมายเลขสามครับพี่ ห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเลยครับพี่เป็นสายพระสมเด็จตรงนี้คัดสวยๆมาให้พี่เลยนะ คัดสวยๆครับต่อไปครับพี่หมายเลขสี่ครับ หมายเลขสี่ครับนี่ออกสีขาวเนื้อหนึบๆเลยนะครับ เนื้อหนึบๆเลยอ่านะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์ นะครับองค์นี้พิมพ์ทรงเจดีย์เนื้อหนึบสวยนะครับนะอืม โอ้ครับพี่องค์นี้นะครับมวลสารนะครับหนึบหนึบครับนี่มีแตกลายงานะครับ โอ้โหครับพี่รูปทรงนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะครับนี่ไม่ได้หาง่ายๆนะครับไปไวใครได้ละกันนะครับพี่นะองค์นี้สวยครับพี่ นะองค์นี้สวย นะครับนี่ มวลสารครับพี่เนื้อหาหนึบๆนะนี่ แตกลายงารอยแยะต่างๆครับพี่หมายเลขสี่ครับทรงเจดีย์นะครับนะ โอ้โหนะครับสวยจัดนะพี่ตรงนี้อ่ะนะครับแบ่งปันกันพี่นะครับห้าร้อยบาท ไปกันต่อครับพี่ไปกันต่อครับนี่ หมายเลขห้าครับ หมายเลขห้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อเน่าๆเลยพี่ตรงนี้ นะครับสีโซนเข้มๆนะครับเม็ด นะครับมวลสารด้านหลังนี่เพียบเลยนะครับพี่ นี่ครับโอ้โหนะครับคราบไข่ตามซอกครับพี่มวลสารเม็ดดำเม็ดแดง นะครับนี่ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนื้อเน่าๆนะพี่นะโซนเนื้อเน่าๆครับพี่ตรงนี้ นะครับ เนื้อหาสวยครับพี่องค์นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งองค์นะพี่นะเป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าจับจองครับพี่โอ้โหนี่ นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่องค์นี้เนื้อเน่าๆเลยสวยๆพิมพ์ลึกๆหมายเลขห้าครับ หมายเลขหกผ่านบุกเบิกมาหน่อยนะพี่นะนี่ผ่านบุกเบิกมาหน่อยแตกหมดเลยนะพี่นะเขาแงะอะไรกันเนี่ย นะครับผ่านบุกเบิกมาหน่อยพี่อ่ะนะครับนี่มาแบ่งปันกันนะพี่นะเอาแบบเนื้อหาจัดๆไว้เป็นองค์ครูนะพี่ อ่านี่เนื้อหาจัดๆไว้เป็นองค์ครูครับนี่ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับพี่องค์นี้ขอบมนเนื้อโอ้โหนี่ นะครับบึกบักจี๊ดจ๊าดเลยนะพี่นะ นะครับดูเนื้อหาครับพี่ นะครับผ่านการใช้มาครับพี่แล้วมันมาใส่ลักษณะนี้นะครับนะ องค์นี้สวยนะ นะครับนี่ ถ้าแบบว่าใช้พุทธคุณนะพี่องค์นี้สวยนะดูเก่าเลยพี่นะครับดูเก่ามากครับพี่ดูเนื้อหานี่ นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังครับพี่สภาพผ่านการใช้มานะมีขอบมนมนลูดๆอย่างนี้เลย ห้าร้อยบาทพี่อาแบ่งปันกันนะครับนะรับสภาพได้ก็จบได้นะพี่นะหมายเลขหกครับพี่ ต้องบอกว่าเนื้อสวยนะพี่นะเนี่ยหมายเลขหกเนื้อสวยจริงเลยนะครับผม ต่อไปครับพี่หมายเลขเจ็ดครับ หมายเลขเจ็ดครับนี่อ่านะครับหมายเลขเจ็ดเป็นพระ นะครับนี่พิมพ์ใหญ่ นะครับนี่พิมพ์ใหญ่นะนี่สองหูนะครับพิมพ์ใหญ่สองหู เนื้อสวยเก่าครับพี่ องค์นี้นะครับนี่เนื้อหนึบครับพี่องค์นี้ นะครับส่องไปในเนื้อหานี่มีความเก่าถึงยุคเลยนะครับนะ นะครับการแตกลายงาต่างๆครับพี่นี่ เนื้อเก่าๆกึกๆอย่างนี้ครับพี่อ่านะครับหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดเอาห้าร้อยบาทครับพี่หมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปด หมายเลขแปดเป็นพิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหมนะครับนะมีคราบกุครับพี่มีรอยถลอกนิดนึงนะ นะครับมีคราบกุนะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับบางขุนพรหมนะครับนี่ โอ้โหคราบกุเก่ามากครับพี่ นะครับคราบกุเก่ามากครับพี่แล้วมีนะครับนี่มีความแห้งนะครับ อ่ามีความแห้งของพระนะครับนะ โอ้โหครับพี่ตรงนี้ครับ พิมพ์เส้นด้ายครับพี่บางขุนพรหมนะครับเนื้อมีความแห้งมากโอ้โหแล้วคราบกุนะครับพี่ สวยๆพี่หมายเลขแปดครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขเก้า นะครับนี่ หมายเลขเก้าองค์ขนาดย่อลงมาหน่อยพี่นะครับนะองค์ขนาดย่อลงมาหน่อย นะครับเป็นกุบางขุนพรหมนะครับนะเป็นบางขุนพรหมนะครับนี่ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับเนื้อหามีความเก่าแห้งมาก นะครับพี่นะแล้วมีคราบกุนะครับนี่ อือหือนะครับพี่ มีความแห้งกังเลยครับพี่คราบกุครับ เนื้อสวยนะครับนะเนื้อสวยงามมากครับพี่ตรงนี้ นะครับนี่ขึ้นแบบเป็น อย่างนี้เลยนะพี่นะเกล็ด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 อย่างนี้เลยพี่ ฐานแซมครับ บางขุนพรหมห้าร้อยบาทสวยๆนะครับนะสวยๆนะครับ ต่อไปครับต่อไปไปกันต่อครับพี่อ่ะหมายเลขสิบนะครับหมายเลขสิบมีชำรุดบริเวณนี้หน่อยนึงนะพี่นะนะครับนี่หมายเลขสิบนะครับเหมือนมีการลงรักนะพี่นะนะครับมีมีคราบการลงรักครับพี่ตรงนี้นะครับโดยรวมเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่สภาพโดยรวมดูเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังเนื้อหนึบนะครับนะมีการเหมือนว่าลงรักนะครับนะลงรักหนาๆเลยครับพี่ช่วงบริเวณด้านหน้านะครับนะนะครับห้าร้อยบาทครับพี่หมายเลขสิบนะครับนะหมายเลขสิบเอ็ดครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับนะพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนื้อหนึบๆป่ะพี่นะครับเก่าสวยถึงยุคครับพี่นะครับดูนี่นะครับดูได้สบายตาเลยนะพี่นะเนื้อหนึบๆนะครับนี่พี่ท่านใดนะที่ชอบแบบสายแบบพระสมเด็จนะครับพระผงสุพรรณนะครับนะนี่ติดตามไว้ได้เลยนะพี่นะโอ้โหนี่สวยเก่ามากครับพี่ตรงนี้ครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับหมายเลขสิบเอ็ดครับพี่เนื้อหาเก่าสวยครับนี่มาแบ่งปันกันเนาะพี่เนาะในยามเย็นๆครับพี่อ่ะนะครับนะหมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขสิบสองนี่นะครับหมายเลขสิบสองนี่โซนเนื้อเน่าเลยนะครับพี่ด้านหลังนี่เป็นลายกากหมากเลยนะครับนะเนื้อนี่โซนเน่าๆเลยครับพี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับนี่นะครับซื้อเนื้อนี่โซนเน่านะครับในเก่านะครับนะโอ้โหนะครับพิมพ์ใหญ่ครับพี่ตรงนี้นะครับนะสวยมากครับพี่ลองดูนะครับนะนี่ถูกอกถูกใจนะพี่นะใครไวใครได้แล้วกันนะครับใครไวใครได้นะครับเนื้อสวยๆนะครับนี่จี๊ดๆหมายเลขสิบสองครับหมายเลขสิบสาม นี่นะครับ หมายเลขสิบสามเป็นพิมพ์ ฐานแซมหูขีดนะพี่นะนี่ นะครับเป็นฐานแซมนะครับหูขีดวัดระฆังครับ เนื้อหาหนึบสวยนะครับนะองค์นี้ ส่องเห็นได้ตามภาพเลยครับพี่นี่นะครับ เนื้อสวยๆวัดระฆัง เนื้อเก่าสวยมากครับพี่นี่บริเวณหน้าอกนะครับ เป็นฐานแซมวัดระฆังนะครับนะองค์นี้เนื้อหนึบสวยเก่า ได้มาบ้านๆนะพี่อ่านะครับนี่แบ่งปันกันแบบบ้านๆเลย นะครับหมายเลขสิบสามนะครับนะ ต่อไป นะครับต่อไปหมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบสี่เขาเรียกเป็นพระรอดพิมพ์ใบโพนะครับนะนี่พระรอดพิมพ์ใบโพเนื้อดิน นะครับเหมือนเขายังไม่ได้มีการตัดนะครับนะ นี่ นะครับ มีความแห้งมากนะครับพี่นะพระองค์นี้ นะครับมีความแห้งแบบแก่งนะครับผ่านการเผามานะพี่นะเส้นน้ำตกคมๆมาพี่ นะครับเป็นพระรอดพิมพ์ใบโพ
กินมะม่วงเนี้ย
นี่นะครับสวยๆครับพี่
มะม่วงเนี้ย บ้า
นะครับพิมพ์ทรงสวยมากครับพี่องค์นี้นะครับเนื้อหาพระมีความเก่าแห้งนะครับผ่านการเผามานะครับการการยุคเวลาครับพี่นี่เห็นใบหน้าใบตานะพี่นะสวยงามครับพี่ อ่านะครับหมายเลขสิบสี่ครับเอาห้าร้อยบาท ต่อไปครับพี่ต่อไปไปกันต่อครับนี่ต่อไปหมายเลขสิบห้าครับ หมายเลขสิบห้าครับนี่ นะครับ ต่อครับพี่หมายเลขสิบห้านะครับนะ นะครับเนื้อออกโซนเน่านะนะครับใจน้องคิดออกโซนเน่านะครับนะและมีคราบไข่ขึ้นครับพี่หนาๆนะครับนะนี่ เนื้อพระหนึบนุ่มครับพี่แล้วมีคราบไข่นะครับนี่ เก่ามากนะครับพี่นะเก่ามากนะครับ มีคราบแป้งบล็อกเดิมเลยนะครับพี่ อ่านะครับหมายเลขสิบห้าครับพี่หมายเลขสิบห้านะครับ ต่อไปหมายเลขสิบหก หมายเลขสิบหก พระสมเด็จสภาพผ่านการใช้ นะครับขอบมนข้างมนนะครับนี่บนมนหมดเลยนะครับนะ สภาพผ่านการใช้ พิมพ์ทรงเจดีย์เนื้อหนึบแก่งครับ นะครับ หมายเลขสิบหก เนื้อหนึบแก่งเก่านะ นี่ นะครับบอกถึงยุคกาลเวลาเลยนะครับนะ พิมพ์ทรงเจดีย์ครับพี่ หมายเลขสิบหกครับ หมายเลขสิบเจ็ด องค์นี้เนื้อสวยนะครับพี่นะเนื้อมีความหยาบๆครับพี่ด้านหลัง ล่ำๆเลยนะพี่นะองค์นี้ นะครับใหญ่บึกๆเลยเนี่ย พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่เนื้อสวยๆนะครับ หมายเลขสิบแปดครับพี่ไม่หมายเลขสิบเจ็ดนะครับนะหมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบแปด โซนเน่าๆครับพี่เนื้อครับนี่โอ้โหบ้านนี้เก็บนะพี่นะเนื้อแบบ นะครับสุดจริงนะพี่นะเนื้อแบบสุดจริงเลย นะครับนี่ เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อเน่า เก่าสวยๆนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่เนื้อสวยเก่าหลังลายกากหมากเลยนะพี่นะเนื้อเน่าๆครับพี่ หมายเลขสิบแปดครับ ต่อไปหมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้าเนื้อออกโซนน้ำมันตังอิ้ว นะครับสีเข้มๆข้างแน่นหลังแน่นสวยๆ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง นะครับขาโต๊ะนะครับเห็นชัดนะพี่นะ ริ้วผ้านะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนื้อเก่าสวยมีคราบไข่เกาะติดหนาๆครับพี่ เนื้อพระออกโซนน้ำมันตั้งอิ้ว เก่าๆมวลสารเยอะครับนี่ สวยเก่าครับพี่หมายเลขสิบเก้าครับ หมายเลขยี่สิบ หมายเลขยี่สิบเป็นพิมพ์สองหน้า นะครับอีกหน้าหนึ่งเป็นพิมพ์หลวงปู่ภูวัดอินทร์สมเด็จข้างอุ นะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราไม่ทราบนะน่าจะเป็นวัดอินทร์เหมือนกันหรือเปล่านะครับนะแต่ฝั่งเนี้ยนะครับเนี่ย เป็นสมเด็จข้างอุ เนื้อเก่าสวยมากมีคราบกุ หลวงปู่ภูวัดอินทร์ หนูสวยเก่าเป็นแท่งเลยนะพี่นะ หมายเลขยี่สิบสองหน้าเหมือนได้สององค์ครับพี่ แปลกแต่ดีนะพี่นะแปลกแต่ดีนะครับนี่ พิมพ์สวยลึกชัดนะครับนะ สองข้างไหนก็เก่าครับพี่นี่ สมเด็จข้างอุหลวงปู่ภูวัดอินทร์ หมายเลขยี่สิบ หมายเลขยี่สิบเอ็ด เป็นหลวงปู่ภูวัดอินทร์อีกหนึ่งองค์ นะครับนี้หลังเรียบหน้าเดียว สมเด็จข้างอุหลวงปู่ภูวัดอินทร์เนื้อเก่าสวย องค์นี้เป็นพิมพ์ตื้นนะครับพี่นะองค์นี้เป็นพิมพ์ตื้นองค์นี้เป็นพิมพ์ลึกนะองค์เมื่อสักครู่เป็นพิมพ์ลึกครับพี่ องค์ที่ยี่สิบนะครับเป็นพิมพ์ลึกนะพี่นะข้างอู่นะครับนะ ปริมาณเนี่ยเท่ากันเลยพี่ดูเลยนะครับ ข้างอู่อู่หันตัวเดียวกันเลยนะครับนะรูปทรงเหมือนกัน นี่ครับพี่ องค์นี้เป็นพิมพ์ลึกนะครับหมายเอ้ยองค์นี้เป็นพิมพ์ตื้นนะหมายเลขยี่สิบเอ็ด นะครับสวยเก้าครับพี่นี่อ่ะ นะครับรูปทรงรูปแบบเดียวกันเท่ากันเดี้ยนะครับพี่ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับห้าร้อยบาท หมายเลขยี่สิบสอง หมายเลขยี่สิบสองเป็นพิมพ์เกศบัวตูม นะครับวัดระฆัง เป็นเกศบัวตูมวัดระฆังนะครับนะองค์นี้ เส้นแซมมีสองเส้นครับพี่ใบหูชัดเจนครับพี่ ด้านเกศด้านบนนี่ตูม เนื้อหนึบหนึบครับพี่ตรงนี้มวลสารเนี่ยครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับนะเนื้อเก่าสวยนะครับพี่ตรงนี้นะครับเป็นเกศบัวตูม นะครับพิมพ์เกศบัวตูมนะสมเด็จวัดระฆังนะพี่ หมายเลขยี่สิบสอง หมายเลขยี่สิบสาม นะครับพี่น้องมองด้านในเนื้อหาน้องว่าเก่านะครับพี่นะดูดูด้านหลังนะครับรอยยุบรอยย่ออย่างเงี้ยพี่ไม่นับไม่ใช่แบบ นะไม่ใช่เป็นพระแจกแน่นอนนะครับพี่นะแต่เราดูว่าถึงยุค หรือไม่นะครับนะเป็นพระสมเด็จนางพญานะครับพิมพ์เข่าโค้ง พิมพ์ใหญ่เลยนะครับพี่ พิมพ์เข่าโค้งพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อหาเก่านะครับพี่นะ ส่วนตัวน้องมองเนื้อหาเก่านะครับนี่คราบต่างๆครับพี่มีความเก่านะครับเหมือนมีการลงรักด้วยนะครับพี่นะมีคราบดำๆนี่ นะครับเหมือนมีการลงรักนะครับและผ่านการยุคเวลามาครับพี่นะครับด้านหลังเนี่ยสีเข้มๆเลยครับนี่ นะครับรอยตอกตัดครับพี่นี่ตรงตามตำรานะครับเนี่ยเนื้อดินเก่าโบราณเนี่ยนะครับแล้วจะมีสีแดงๆ นะครับเนี่ยคล้ายๆลักษณะนี้นะครับพี่นี่ดู นะครับมีความแห้งนะครับนะเป็นสมเด็จนางพญาพิมพ์เข่าโค้ง นะครับน้องมองว่า นะไม่ธรรมดาครับพี่ตรงนี้อ่านะครับไม่ธรรมดานะ นะครับเหมือนมีการลงรักนะครับพี่นะลงรัก เก็บสภาพผิวไว้เนาะพี่เนาะแต่เราเนี่ยเปิดแหละ นะครับก็นี่ครับพี่อ่ะ ห้าร้อยบาทพี่หมายเลขยี่สิบสาม ต่อไปนะครับรายการสุดท้ายนะพี่นะหมายเลขยี่สิบสี่ครับ หมายเลขยี่สิบสี่ เนื้อหนึบ หนาหนาเลยพี่นะครับโซนเข้มๆ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนื้อหนึบโซนเข้มคาบไข่ นะครับ ออกโซนน้ำมันต่างอิ้วครับมีคราบไข่บางๆนะครับนะ หลังแน่นๆครับนี่ อ่ะหมายเลขยี่สิบสี่ครับพี่แบ่งปันกันครับพี่ห้าร้อยบาทนะครับวันนี้ก็มียี่สิบสี่รายการนะครับพี่นะสนใจรายการใดก็ติดต่อสอบถามเข้ามาแล้วกัน นะครับผมเธอไลน์ดีครับพี่ด้านหน้าจอครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะอ่าก็ลองดูนะครับพี่วันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่พบเจอใหม่ปีหน้านะครับเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ